สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งนำเพื่อนๆมาชมบอนสีโบราณอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงาม มากๆเลยนะครับ เป็นโทน เขียวขาวพาสเทลนะฮะดูอ่อนหวานมากๆนะครับ บอนสีต้นนี้ชื่อว่า นางวาลีนะครับ นางวาลีเนี่ย ตาม ในเรื่องของพระอภัยมณีนะฮะ นางจะเป็นภรรยาคนที่ 4 ของพระอภัยมณีนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยพระอภัยมณีเนี่ยท่าน ต้องการหาคนมารับราชการ แล้วก็ นางวาลีซึ่งเป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาด แล้วก็ มีคำพูดคำจาที่หวานล้อมผู้คนได้อย่างดีนะฮะ ก็ได้เข้ามาสมัครแล้วก็เสนอว่าขอเป็นภรรยาของท่านด้วย แต่พระอภัยมณีเนี่ยท่านก็ไม่ได้อยาก รับนางวาลีเป็นภรรยานะฮะ เพราะว่านางวาลีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่มากๆนะครับ แต่ด้วยความที่ว่านางมีสติปัญญาเป็นเลิศเนี่ย สุดท้ายนางก็เลยได้มาเป็นภรรยาของพระอภัยมณีนะครับ แล้วก็ได้ช่วยพระอภัยมณีในการ ทำการสู้รบหลายครั้ง แล้วก็ครั้งหนึ่งนางก็ ชนะ ศึกกับอุสเลนนะครับ หลังจากชนะอุสเลนและทำให้อุสเลนเสียชีวิตไปเนี่ย สุดท้ายวิญญาณปีศาจของอุสเลนเนี่ยก็มาเข้าสิงในร่างกายของนางทำให้นางป่วย สุดท้ายนางก็เสียชีวิตลงนะครับ ตอนที่นางได้เป็นภรรยาของพระอภัยมณีเนี่ยนางก็อายุมากแล้วอายุประมาณ 34 แล้วนะครับ นางเป็นกำพร้ามาแต่เด็กๆนะฮะ แล้วก็ อยู่กับตากับยายก็ได้วิชากับตากับยายมาเยอะนะครับ เนี่ยแหละฮะบางทีไม่ต้องสวยนะครับ ถึงจะขี้เหร่แต่ฉลาดก็ มีโอกาสได้ก้าวหน้านะครับ ทีนี้เรามาดูบอนสีนะครับ บอนสีก็ดีอย่างเงี้ยนะฮะทำให้เราได้รู้จักประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูนะครับ ดูกระดูกของนางวาลีนะครับ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นบอนใบไทยนะครับ หูประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี จุดสีแดงระหว่างหูนะครับ สะดือก็เป็น สีชมพูอย่างนี้นะครับ หลังใบ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ มีลวดลายเหมือนกับที่อยู่บน ใบนะครับ แล้วก็ ก้านใบนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เป็นบอนสีที่ผมว่าดูหรูมากๆเลยนะครับ เพราะว่าลวดลายสวยจริงๆครับ เห็นไหมฮะ มีจุดกระจาย ขาวเขียวเข้ม เขียวอ่อน นะฮะ ทั่วไปหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ ทีนี้เรามาดูต้นเบบีของเขามั่งนะครับ ต้นเบบีเนี่ยก็ยังจะกัดสีไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกเขียวๆนิดนึงนะครับ แต่เห็นไหมฮะกระดูกใบก็สีโทนเดียวกันแล้วนะครับ นะฮะ มีจุดแดงๆระหว่างหูแล้วนะครับ นะฮะ สะดือก็เป็นแล้วนะฮะ ก้านใบก็ เขียวปนน้ำตาล ดำๆนิดๆนะครับ เป็นเขียวปนน้ำตาลนะครับ เรามาดูใบนี้ครับ เห็นไหมฮะ กัดสีเริ่มจะคล้ายๆใบใหญ่นะฮะ ระหว่างหูก็มีสีชมพูแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ สะดือก็มีจุดแดงเล็กๆนะครับ โทนสีของเขาก็ประมาณนี้นะครับ เขียวเข้ม เขียวอ่อน ขาว นะฮะ สวยงามมากครับ เนี่ยใบนี้ก้านจะค่อนข้างออกเขียวๆเห็นชัดนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือเบบีนะครับ อันนี้คือใบใหญ่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นรูปหัวใจประมาณอย่างนี้นะฮะ บอนใบไทยนะครับ สีพาสเทลขาวเขียว สวยงามมากๆเลยครับ ลวดลายดูครับ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ หูแหลมๆ ปลายใบแหลมๆนะครับ ครับผมสำหรับบอนสีนางวาลีในวันนี้ก็ คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือวิธีการเขียนชื่อของบอนสีต้นนี้นะครับ บางทีก็เขียน คำว่าลีเนี่ยเป็นลอลิงนะฮะบางทีก็เขียนคำว่ารีเป็นรอเรือนะฮะ ซึ่งจริงๆผม จากการค้นในอินเทอร์เน็ตก็พบว่าน่าจะเป็นลอลิงนะครับน่าจะเขียนว่าวาลีลอลิงนะครับ นะฮะเป็นชื่อนางในวรรณคดีของตับพระอภัยมณีนะครับผม ครับวันนี้ก็สำหรับบอนสีนางวาลีนะครับ ก็จบคลิปสั้นๆเท่านี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับวันนี้สวัสดีครับ